สวัสดีครับ เค เอฟ ซี ครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะฮะจากช่อง YouTube บอกว่าอยากได้ปั๊มน้ำสามนิ้วนะฮะปั๊มน้ำสามนิ้ว นะครับมีพี่ท่านหนึ่งจาก YouTube นะฮะบอกว่าอยากได้ปั๊มน้ำสามนิ้ว นะครับปั๊มน้ำสามนิ้วก็นี่เลย Mitsubishi จี เอ็ม หนึ่งแปดสอง พี นะฮะแต่ตัวนี้เท่ครับพี่เขาใส่ท่อรถมาให้เลย จากสามรถเหลือน่าจะ หนึ่งจุดห้า นะ แรงเลยทีนี้ แรงเลยนะครับ Mitsubishi สี่จังหวะนะครับเครื่องยนต์เป็นขนาดอ่าหกแรงนะฮะหกแรงม้านะครับตัวนี้หกแรงม้าสตาร์ทเบา แรงม้าสตาร์ทเบานะครับนี่ครับ อ่ามาพร้อมกับกระเช้าหนักไหมหนักนะครับคุณผู้ชมครับหนักใช้ลักษณะสองคนน่ะหิ้วอ่ะ นะครับเครื่องนิ่มๆเลยเครื่องเดินนิ่มๆเลยวิธีการเล่นก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่เร่งแล้วกันนะเขาเช็คให้หมดละสวิตช์ปิดเปิดก็อยู่ตรงนี้ นี่เปิดตรงนี้เปิดขึ้นนะครับโช้ค ดันมาตรงนี้ นี่คือคันเร่งกระต่ายกระเตานะครับนี่เราเร่งไว้นิดหนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แล้วผมก็จะสตาร์ทเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ติดเบา เห็นไหมนิ่มไหม เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ หกพันห้าร้อย รวมส่งแบบเก็บปลายทาง หกพัน รวมส่งแบบโอนตังฮะเลือกวิธีชำระที่สะดวกได้เลยฮะ เพราะว่าโอนตังนี่ลดให้ปกติขาย หกพันห้าร้อย เก็บปลายทาง หกแปด ตอนนี้ลด ลงมาให้ครับร้อนเงินร้อนเงิน <laughs> นะครับ นี่พี่น้องนิ่มๆเลยนะครับอ่าดับเครื่องก่อนนะ นี่ง่ายๆครับเบนซิน สี่จังหวะครับ เอ่อเวลาได้ไปผมก็จะต้องเอาของเหลวออกให้หมดนะครับตั้งแต่น้ำมันเครื่องนะคุณผู้ชมนะน้ำมันเครื่องเบนซินพวกนี้เอาออกให้หมดครับพี่ก็ไปเติมเพิ่มเอานิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎขนส่งเขาอ่า ถ้าเกิดถูกใจใช่เลยก็โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่สวัสดีครับ